ไม่ไปนะ
เร็ว พี่โน่เอาข้าวอีกไหม
ลูกเอาอีกเหรอลูกเนี่ยไข่มาอีกเนี่ย
เอาไหม เอาไหมเอาข้าวอีกไหม
เอาอีกไหม นู่นน้องมาแล้ว
เออเดี๋ยวน้องจะกินน้ำด้วยเลย
อืม อืม กินไปกัน
เออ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  เดี๋ยวแหละพอ กับพี่ปามเราก็จะพอกันแล้วนะ
นาโน่นี่พ่อๆแบบปั๊ม
อ่าเด็ก
เรียกว่าครับ
ให้น้องกินนิดหนึ่งให้น้องกินนิดหนึ่ง อืม ดูรสชาติเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป
ได้ มา
พี่ปามไม่กินข้าวแล้วลูกเนี้ยไม่กินแล้ว
ไม่กินแล้ว ติดเสื้อว่ะเดี๋ยวแบบ
มาเอาข้าวไปเก็บมาแล้วไม่กินเอาจานมาแมวไปเก็บเออเดี๋ยวค่อยเอาไปให้ทาโร่เลยนะ พี่ปามไม่กินแมวไปให้ทาโร่เลยนะ
เฮ้ยแม่